สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องข่าววิเคราะห์ประเทศไทย วันนี้เราจะพาไปติดตามข่าวใหญ่ระดับประเทศที่ทุกสายตากำลังจับตามองอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือคำพิพากษาของศาลฎีกาที่มีต่ออดีตนายกรัฐมนตรีของไทย คุณทักษิณชินวัตรซึ่งถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา1 ปีเต็ม ข่าวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เขย่าวงการการเมืองไทยอีกครั้งหลังจากที่คุณทักษิณกลับประเทศไทยเมื่อปีที่ผ่านมา หลังจากที่อยู่ต่างประเทศเป็นเวลาหลายปี เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เพียงคดีทางกฎหมาย แต่ยังสะท้อนถึงความซับซ้อนขององค์การเมืองไทยในรอบ2 ทศวรรษที่ผ่านมาอีกด้วย หลายคนอาจสงสัยว่าคดีนี้คืออะไร ทำไมถึงกลับมาอยู่ในความสนใจของสังคมอีกครั้งและคำพิพากษานี้จะมีผลกระทบต่ออนาคตขององค์การเมืองไทยอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แบบละเอียด เข้าใจง่ายและครบทุกมุมมองครับ ก่อนอื่นเราต้องย้อนกลับไปดูเส้นทางชีวิตและบทบาทของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของประเทศไทยเขาเป็นผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งและได้รับความนิยมอย่างสูงจากประชาชนจำนวนมากด้วยนโยบายที่เน้นความเป็นอยู่ของประชาชนในระดับรากหญ้า เช่นโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านและโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือโอท็อปที่ทำให้คนในชนบทมีรายได้เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามในอีกด้านหนึ่งรัฐบาลของเขาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากฝ่ายตรงข้ามว่ามีการใช้อำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจในลักษณะที่ไม่โปร่งใส จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2549 ได้เกิดการรัฐประหารขึ้นทำให้คุณทักษิณต้องออกนอกประเทศและใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเป็นเวลาหลายปี หลังจากนั้นชื่อของคุณทักษิณก็ยังคงอยู่ในกระแสข่าวเสมอ ทั้งในด้านคดีความการเมืองและความเคลื่อนไหวของครอบครัวทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของพรรคเพื่อไทย การเลือกตั้งที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายทางการเมืองของเขา หรือการเจรจาเพื่อกลับประเทศ จนกระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมาคุณทักษิณได้ตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทย หลังจากห่างหายไปนานกว่า 15 ปีการกลับมาครั้งนั้นสร้างกระแสอย่างมากในสังคม มีทั้งผู้ที่ให้การต้อนรับและผู้ที่ตั้งคำถามถึงเจตนาเบื้องหลังขององค์การกลับมาครั้งนี้ และในที่สุดศาลฎีกาก็ได้มีการพิจารณาคดีที่ค้างคามานาน และประกาศคำพิพากษาอย่างเป็นทางการว่า คุณทักษิณชินวัตรมีความผิดตามที่ฟ้องร้องไว้และต้องรับโทษจำคุกเป็นเวลา1 ปี ในคำพิพากษาของศาลมีการอธิบายอย่างละเอียดถึงเหตุผลทางกฎหมาย โดยยืนยันว่ากระบวนการพิจารณาได้ดำเนินไปตามหลักนิติธรรมอย่างเคร่งครัด มีการตรวจสอบพยานหลักฐานอย่างรอบคอบ เพื่อให้แน่ใจว่าการตัดสินนั้นเป็นไปอย่างยุติธรรมที่สุด สิ่งที่น่าสนใจคือการตัดสินในครั้งนี้ไม่ได้มีความรุนแรงหรือการเผชิญหน้าทางการเมืองเหมือนในอดีต บรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเติบโตของระบบยุติธรรมไทยที่มีความมั่นคงและเป็นกลางมากขึ้น ในอีกมุมหนึ่งการตัดสินครั้งนี้ยังเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีอำนาจมากเพียงใด หรือมีบทบาทในทางการเมืองมากแค่ไหน กฎหมายก็ยังคงเป็นกฎหมายและทุกคนต้องอยู่ภายใต้กรอบของความยุติธรรม หลังจากคำพิพากษาถูกประกาศออกมา สื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศต่างให้ความสนใจอย่างมาก สำนักข่าวใหญ่จากหลายประเทศเช่น BBC รอยเตอร์และอัลเจซีราต่างนำเสนอข่าวนี้เป็นข่าวด่วน เพราะนี่ถือเป็นหนึ่งในคดีการเมืองที่ยาวนานและมีอิทธิพลมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในประเทศไทยเองโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยความคิดเห็นที่หลากหลาย บางส่วนมองว่าการตัดสินครั้งนี้คือการปิดฉากบทหนึ่งของประวัติศาสตร์การเมืองไทย ในขณะที่บางส่วนก็มองว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ผู้เชี่ยวชาญทางการเมืองหลายคนได้ออกมาวิเคราะห์ว่าคำพิพากษาครั้งนี้อาจไม่เพียงแต่ส่งผลต่ออนาคตของคุณทักษิณเท่านั้น แต่ยังอาจส่งผลต่อทิศทางของรัฐบาลและพรรคการเมืองในปัจจุบันด้วย โดยเฉพาะในประเด็นขององค์การประสานรอยร้าวทางการเมืองระหว่างกลุ่มต่างๆ อีกประเด็นหนึ่งที่ผู้คนให้ความสนใจคือผลกระทบทางเศรษฐกิจ แม้ว่าคดีนี้จะเป็นเรื่องทางกฎหมาย แต่หลายฝ่ายเชื่อว่ามันอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ และภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามหน่วยงานของรัฐได้ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนว่าการตัดสินครั้งนี้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมปกติ ไม่มีการแทรกแซงทางการเมืองและไม่กระทบต่อเสถียรภาพของประเทศในภาพรวม ในแง่ของสังคมคนไทยส่วนใหญ่ต่างแสดงความเห็นในแนวทางเดียวกัน คืออยากเห็นประเทศเดินไปข้างหน้าอย่างสงบและมั่นคง โดยให้กฎหมายเป็นหลักและไม่ย้อนกลับไปสู่ความขัดแย้งเหมือนในอดีตอีก หลายคนมองว่าการที่ศาลฎีกามีคำตัดสินออกมาอย่างชัดเจนในครั้งนี้ เป็นโอกาสสำคัญที่สังคมไทยจะได้ก้าวข้ามความขัดแย้งเดิมๆและเริ่มต้นบทใหม่ที่ยึดหลักนิติธรรม ความเท่าเทียมและความโปร่งใสทางการเมือง คุณทักษิณเองภายหลังคำพิพากษาได้ส่งสัญญาณแสดงความเคารพต่อกระบวนการยุติธรรม พร้อมยืนยันว่าจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และยอมรับในคำตัดสินของศาลซึ่งเป็นท่าทีที่ได้รับคำชื่นชมจากหลายฝ่าย เพราะสะท้อนถึงความมีวุฒิภาวะทางการเมืองและความรับผิดชอบต่อสังคม ขณะเดียวกันแฟนคลับและผู้สนับสนุนจำนวนไม่น้อยก็ออกมาให้กำลังใจ และแสดงความหวังว่าคดีนี้จะสิ้นสุดลงด้วยความเป็นธรรม เพื่อให้ทุกฝ่ายสามารถมุ่งหน้าสู่อนาคตได้โดยไม่ต้องแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอีกต่อไป เหตุการณ์ในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของบุคคล แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญของทั้งประเทศ ที่ชี้ให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมและการเมืองควรเดินไปด้วยกันอย่างสมดุล เพื่อให้ประเทศชาติสามารถเติบโตอย่างมั่นคงและสงบสุข ในตอนท้ายของเรื่องนี้สิ่งที่สังคมไทยต้องการมากที่สุดอาจไม่ใช่การเอาชนะกันทางการเมือง แต่คือความเข้าใจความปรองดองและการยอมรับในหลักของกฎหมายที่ทุกคนต้องเท่าเทียมกัน คำพิพากษาครั้งนี้อาจถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศไทย จุดที่คนไทยทุกคนสามารถเรียนรู้ว่าอำนาจอาจมีวันสิ้นสุดแต่ความยุติธรรมจะอยู่กับเราเสมอ และนี่คือทั้งหมดขององค์การวิเคราะห์ข่าวในวันนี้ครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากช่องของเรา เราจะติดตามทุกความเคลื่อนไหวของสถานการณ์ทางการเมืองไทย และนำมาวิเคราะห์ให้ฟังแบบเข้าใจง่ายทุกวัน ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ